นับจากวันนี้เป็นต้นไป สมุดจดบันทึกจะเริ่มใหม่เป็นหน้าเปล่า รอเรื่องราวที่เธอจะมาเป็นคนขีดเขียนบรรยายไว้ ขอให้เป็นเรื่องราวความสุข ไม่มีความทุกข์โศกโรคภัย และขอให้เป็นปีใหม่ ที่ดีแสนดี สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอพระเจ้าอวยพรให้มีความสุขมากๆนะครับ